คำชมหรือว่าคำติช่วยให้เกิดพัฒนาการมากกว่ากัน สวัสดีครับ ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก Minted Academy แหล่งรวมความรู้ด้านการตลาดออนไลน์ที่นำไปใช้ได้จริง วันนี้ครับผมจะมาแนะนำหนึ่งในสารคดีที่ดูสนุกแล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกคนโดยเฉพาะช่วงที่ทุกคน work from home เป็นอย่างยิ่ง Netflix เนี่ยครับมันมีซีรีส์สนุกๆเต็มไปหมดเลย แต่ถ้าเราเข้าไปเสพแล้วมันจะติด หลายครั้งผมก็เหมือนกับทุกคนครับ ผมก็อยากจะดูอะไรที่มันเพลิดเพลินบ้าง แต่ไม่นานได้ไหม อยากดูสัก 45 นาทีแล้วจบในตอนเลยได้ไหม ก็ไปค้นพบรายการหนึ่งครับ ชื่อว่ารายการ 100 Humans นะครับ 100 100 นะครับ HUMANS เป็น documentary นะครับ เป็นสารคดีแล้วกันนะที่เขาทำการทดลอง โดยที่มีอาสาสมัครมาร่วมทำการทดลองทั้งหมด 100 คนครับ แล้วก็แบ่งเป็นตอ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 น ซึ่งผมไปค้นพบตอนหนึ่ง แล้วคิดว่ามีประโยชน์กับผู้ฟังทุกคนผู้ชมทุกคนมากๆ และอยากจะนำมาเล่าเป็นกรณีศึกษาในวันนี้ครับ ตอนนั้นชื่อว่า Pain vs Pleasure แปลเป็นไทยก็คือความเจ็บปวดครับกับความพึงพอใจแบบไหนส่งผลดีต่อมนุษย์มากกว่ากัน ในรายการตอนนี้นะครับเขาก็ทำการทดลองหลาย ๆ รูปแบบ เพื่อจะทดสอบว่ามนุษย์เนี่ยการได้รับความเจ็บปวด เช่นขู่ว่าจะลงโทษกับบอกว่าจะให้รางวัลแบบไหนจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีกว่ากัน แล้วผมก็ไปค้นพบหนึ่งในการทดลองครับที่ดีมาก ๆ นะครับ การทดลองนั้นเนี่ยตั้งสมมติฐานว่ามนุษย์เราเนี่ยจะตอบสนองต่อคำชม หรือว่าคำติ แล้วก่อให้เกิดพัฒนาการมากกว่ากัน ลองนึกเล่นๆนะครับ ลูกคุณวาดรูปรูปหนึ่งแล้วเอามายื่นให้คุณดู ซึ่งคุณดูไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเรื่องอะไร คุณจะบอกลูกออกไปว่าเอ้ยวาดอะไรอ่ะดูไม่รู้เรื่องเลย ไม่ไหวเลยลูก หรือคุณจะบอกลูกว่า อุ๊ย เก่งจังเลยลูก เริ่มเห็นเป็นโครงรูปร่างแล้ว ลองคิดตามนะครับว่าถ้าพนักงานคุณเริ่มทำอะไรสักอย่างแล้วมาให้คุณดู เขาทำผิด 4 อย่างใน 10 อย่าง คือทำถูก 60 ทำผิด 40 คุณจะมองเห็น 60 ที่เขาทำถูก แล้วบอกให้เขาพัฒนาอีก 40% หรือคุณจะมองเห็น 40% ที่เขาทำผิด โดยไม่สนใจ 60% นั้นเลย เปรียบเสมือนผ้าสีขาวครับ แล้วมันมีจุดสีดำๆอยู่สัก 4 จุด ตาคุณจะมองที่จุด หรือว่าตาคุณจะมองที่พื้นที่สีขาว การทดลองนี้ก็เลยทำสมมติฐานแบบนี้ครับ เขาให้ผู้ร่วมการทดลอง 100 คนเนี่ยนะครับ มาเรียนรู้การหมุนจาน ซึ่งหมุนจานเนี่ยเป็นทักษะที่ผมก็ทำไม่เป็นเนาะ เขาจะให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เรียกว่าเป็น expert ผู้เชี่ยวชาญด้านการหมุนจาน มาสอนทุกคนก่อนรอบแรกนะครับ ให้ไม้หนึ่งก้านนะครับ แล้วก็ให้จาน แล้วก็ต้องฝึกหมุน ซึ่งช่วงฝึกเนี่ยบางคนก็ทำได้ดีบางคนก็ทำไม่ได้ครับทีนี้พอฝึกไปสักระยะหนึ่งปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าโอเคพอแล้วถึงเวลาต้องแสดงตอนที่แสดงเนี่ยจะต้องขึ้นมานำการแสดงทีละคนโดยที่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะนั่งเป็นกรรมการนะครับร่วมกับทีมงาน แล้วผู้เชี่ยวชาญเนี่ย จะถูกบังคับนะครับว่าถ้าเขาจับได้ลูกบอลสีแดง ไม่ว่าการแสดงนั้นจะเป็นอย่างไรผู้เชี่ยวชาญจะต้องติ ในขณะที่ถ้าเขาจับได้ลูกบอลสีน้ำเงิน ไม่ว่าการแสดงนั้นจะเป็นอย่างไรผู้เชี่ยวชาญจะต้องชม ผมก็นั่งดูครับคนแรกขึ้นมานะครับโอ้โห สุดยอดนะครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าหมุนจานหน่อยจะให้คะแนนนะครับผู้หญิงคนนี้หมุนจาน หมุนอย่างกับมืออาชีพ แต่อนิจจัง ผู้เชี่ยวชาญจับได้ลูกบอลสีแดงครับก่อนที่คนแสดงจะขึ้นมา เขาหมุนได้ดีมากนะครับแต่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยติไม่มีชิ้นดีคือหาข้อติจนแบบ เขางงมากเพราะเขาคิดว่าเขาจะได้คำชมเขาทำดีอ่ะเขาคิดว่าเขาจะได้คำชม ถามว่าเป็นอย่างไรบ้างผู้เชี่ยวชาญว่าครับ โอ้โหไม่มีความตั้งใจเลยคุณแบบไม่มีสมาธิหมุนได้แย่มากๆเลยนะ เขาก็เดินลงไปด้วยความหดหู่คนที่สองครับเป็นผู้หญิงร่างใหญ่อารมณ์ดีให้ขึ้นมาหมุนจานหมุนได้ไหมหมุนไม่ได้เลยหมุนยังไงก็ตกคือพูดง่ายๆว่าฝีมือห่วยแตกมาก ถ้าคนแรกได้เต็ม10เนี่ยคนนี้ควรจะได้ประมาณสัก1แต่อนิจจังอีกแล้วครับนักวิจารณ์เนี่ย มืออาชีพเนี่ยนะครับจับฉลากขึ้นมาได้ลูกบอลสีน้ำเงิน ก็เลยต้องชมโอ้โหหมุนห่วยแตกขนาดนี้แต่ชมว่า แววตาคุณเนี่ยมีความตั้งใจเราเห็นความพยายามอย่างยิ่งในสิ่งที่คุณทำเราเชื่อว่าคุณเนี่ยเป็นมืออาชีพได้แน่ๆคนนั้นทั้งที่หมุนไม่ได้นะครับ บอกว่าเอ้ยบอกกับกรรมการครับฉันก็รู้สึกอย่างนั้นแหละ ทั้งที่หมุนไม่ได้นะฉันรู้สึกว่าวันหนึ่งฉันเป็นมืออาชีพฉันเอาดีด้านนี้ได้แน่ๆครับ สลับเปลี่ยนอย่างนี้ไปเรื่อยๆคนที่หมุนดีมากๆคนนี้ก็ว่า จนกระทั่งมีลุงคนหนึ่งครับคนที่สามคือลุงเนี่ยก็ต้องยอมรับนะแกก็แก่แล้วอะแกหมุนไม่ได้ครับ แต่นักวิจารณ์เนี่ย ด้วยอะไรก็ไม่รู้ครับวิจารณ์แบบจัดหนักคือมืออาชีพเนี่ยจัดหนัก ใช้คำนี้เลยนะคุณลุงหมุนไม่ตั้งใจขนาดนี้ผมบอกตรงๆนะ สุนัขที่บ้านผมเนี่ยน่าจะหมุนได้ดีกว่าคุณลุงใช้คำแรงมากนะ คุณลุงมองแล้วแบบอึ้งเลยฮะ ว่าอะไรนะ สุนัขที่บ้านผมเนี่ยน่าจะหมุนได้ดีกว่าคุณลุงโอ้โห โดนดูถูกแบบไม่เหลือชิ้นดี มี3กรณีที่เกิดขึ้นในเคสนี้นะครับ คนที่ทำได้ดี แต่ถูกตำหนิจนไม่เหลือชิ้นดี กับคนที่ทำได้ไม่ดีแต่ถูกชม จนแทบจะลอย และคนที่ทำไม่ดีแถมถูกตำหนิอย่างไม่มีชิ้นดี เคสที่ผมไม่พูดถึงคือเคสที่ทำได้ดีแล้วถูกชมอันนี้ไม่พูดถึงเพราะว่าเราไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง3กลุ่มนี้ครับก็ถูกพักแล้วกรรมการก็บอกว่าให้ทุกคนลงไปซ้อมใหม่ คุณคิดว่าถ้าคุณเป็นคนแรก คุณหมุนได้ดีสุดๆเลยนะครับแต่กรรมการมันบอกว่าเราหมุนได้ห่วยแตกอ่ะคุณลงไปอ่ะคุณจะมีกำลังใจซ้อมไหมคุณจะเอาชนะกรรมการไหม ในขณะที่ถ้าคุณเป็นคนที่สองครับ คุณทำได้ห่วยแตกมากเลยแต่แบบ กรรมการพูดซะแบบว่าเรามีแววตาเราตั้งใจถ้าคุณพยายามอีกหน่อยนะคุณทำได้แน่นอน คุณจะลงไปซ้อมไหม แล้วถ้าคุณเป็นคุณลุงคนที่สาม ทำได้ห่วยแตกแถมโดนด่าว่า สุนัขที่บ้านทำได้ดีกว่าลุงคุณจะลงไปซ้อมไหมครับเขาให้เวลาทุกคนลงไปซ้อมแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่เพื่อจะดู พัฒนาการตามที่ผมบอกคำชมหรือว่าคำติ มีผลต่อพัฒนาการมากกว่ากัน เคสแรกครับเขาหมุนได้ดีมากๆเลยนะแต่เขาโดนติ พอขึ้นมาครั้งนี้ครับดูก็รู้ครับว่าเขาขาดความมั่นใจหมุนอะไรจากที่เคยหมุนได้ดีนะหมุนอะไรจานก็หล่นมือก็สั่นพูดง่ายๆว่าจากที่เคยหมุนได้10เนี่ยครั้งนี้หมุนได้1เห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าพัฒนาการแย่ลงจนน่าตกใจ ส่วนเคสที่2ครับผู้หญิงร่างใหญ่ ที่หมุนไม่ได้เลย และลงไปซ้อมกลับมาครั้งนี้ก่อนจะเริ่มเขาก็บอกว่า ฉันพร้อมแล้ว คุณดูนะคุณผู้เชี่ยวชาญแล้วเขาก็โชว์ครับ มหัศจรรย์เกิดขึ้นจากที่หมุนไม่ได้เลยนะครับผู้หญิงร่างใหญ่คนนี้หมุนได้อย่างกับมืออาชีพทำได้ทุกท่าที่บอกเลยครับ แล้วเคสที่3คุณลุงครับ คุณลุงกลับมาใหม่แววตาก็ไม่สู้ดีก็ยังโกรธอยู่ แล้วก็หมุนอีกครั้งหนึ่งซึ่งของเดิมก็หมุนไม่ได้โดนด่าว่าสุนัขที่บ้านทำได้ดีกว่าขึ้นมาก็หมุนไม่ได้ครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับทีมงานเขาเฉลยคุณลุงตอนจะจบว่าคุณลุงรู้สึกยังไงบ้างคุณลุงบอกว่าโกรธมากทำไมบอกว่าสุนัขที่บ้านหมุนได้ดีกว่าลุง ผู้เชี่ยวชาญเขาเลยบอกว่าต้องขอโทษจริงๆนะคุณลุงมันเป็นการทดลอง ซึ่งผู้ร่วมการทดลองคุณลุงอะไรเนี่ยไม่รู้ ว่าการทดลองเนี่ยเราจะทดลองเรื่องคำชมกับคำติ ขอโทษจริงๆนะผมได้รับโจทย์จากทีมงานว่าผมจะต้องติคุณลุงคุณลุงก็มีสีหน้าที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สรุปการทดลองเกิดอะไรขึ้นครับกลุ่มแรกครับกลุ่มที่ทำได้ดีแต่โดนติแบบไม่เหลือข้อดีเลยนะครับกลุ่มนี้เสียกำลังใจ คุณลองคิดดูนะว่าคุณเป็นคนคนนั้น คุณทำได้แทบจะ8เต็ม10 9เต็ม10แต่กรรมการกลับบอกว่าคุณห่วยแตก เหมือนลึกๆในใจคุณก็เลยอยากจะพิสูจน์กรรมการว่าใช่ฉันมันห่วยใช่ไหมงั้นรอบ2ฉันก็เลยห่วยอย่างที่คุณบอกไงพัฒนาการทั้งหมดก็เลยแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่กลุ่มที่2ครับทำได้ไม่ดีแต่ได้คำชมคำชมก็เหมือนกับกำลังใจครับเราเติมน้ำลงไปเนี่ยต้นไม้ในจิตใจมันก็เบิกบานลงไปก็ตั้งใจฝึกซ้อมพัฒนาการจากเดิมที่ได้แค่1กลับมารอบ2ก็ได้แทบจะเต็ม10กลุ่มนี้เขามีหวังกลุ่มแรกถูกทำลายความหวังด้วยคำติกลุ่มที่2ได้รับความหวังด้วยคำชม ส่วนกลุ่มที่3โดนย่ำยีจากที่แย่อยู่แล้วได้1โดนย่ำยีติไม่เหลือชิ้นดีจนเหลือ0และติดลบที่สำคัญนะครับกลุ่มที่3เนี่ยถ้าไม่เฉลยนะครับ คำติแบบไม่มีชิ้นดีแบบว่าสุนัขที่บ้านยังดีกว่าคุณเนี่ยมันจะฝังลงไปในจิตใจแล้วเป็นไปได้ที่คนคนนี้อาจจะทำอะไรก็ไม่สำเร็จ เพราะมีใครสักคนหนึ่งมาบอกเขาว่าคนอย่างคุณทำอะไรก็ไม่สำเร็จคุณไหมครับกับวิธีการสอนลูกๆของเรา เด็กๆอะครับเขาก็เหมือนผ้าขาวเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็หันมามองพ่อหันมามองแม่เพื่อจะมองหากำลังใจครับ วันที่เด็กเริ่มหัดขี่จักรยานเขาล้ม คุณจะว่าลูกคุณไหมว่าแย่จังเลยลูกคนอย่างลูกนี่มันโง่ขี่จักรยานไม่ได้ไม่ต้องซ้อมหรอกไร้ความสามารถ หรือคุณจะเดินเข้าไป บอกลูกว่าไม่เป็นไรหรอกลูกหนูทำได้พ่อเชื่อว่าหนูทำได้ครั้งนี้ทำไม่ได้แต่พ่อเชื่อว่าหนูทำได้ คุณจะพูดอย่างไรกับลูกครับ วันที่ลูกเอาการบ้านมาให้คุณดูเขาได้7เต็ม10เขาได้6เต็ม10คุณจะบอกเขาว่าทำไมไม่ได้10เต็ม10หรือคุณจะบอกเขาว่าดีจังเลยนะลูกพัฒนาการดีกว่าตอนที่แล้วมีความตั้งใจแม่เห็นว่าลูกอ่านหนังสือหนึ่งในเคล็ดลับนะครับของการสอนเด็กหรือว่าจิตวิทยาเด็กเนี่ยคือการให้กำลังใจครับเด็กอะครับเขาทำไม่เป็นแล้ววันที่เขาทำไม่เป็นเนี่ยเขาจะขอกำลังใจจากใครถ้าไม่ใช่คนที่เขาไว้ใจมากที่สุดซึ่งก็คือพ่อแม่ แล้วหลายครั้งครับถ้าใครสักคนหนึ่งโดนพ่อแม่ดุด่าตั้งแต่เด็กว่าเป็นคนโง่เด็กขี้เกียจทำอะไรก็ไม่ได้ดีโตขึ้นก็จะเสียคนโตขึ้นเขาก็เสียคนจริงๆเพราะเขาถูกปลูกฝังความคิดนั้นลงไปตั้งแต่เด็ก ในขณะที่เด็กบางคนทำได้ไม่ดีหรอกครับแต่พ่อแม่คุณครูเชื่อในศักยภาพของเขาว่าเขาน่าจะทำได้ดีขึ้นเขาน่าจะพัฒนาการได้ดีขึ้นและเขาก็เชื่อว่ามีคนเชื่อเขา เขาก็เลยเกิดการพัฒนา ที่เห็นชัดเจนขึ้น ผมยกตัวอย่างลูกของผมก็ได้นะครับผมสอนลูกๆเนี่ยตั้งแต่เด็กๆประมาณสัก 2-3 ขวบนะครับเวลาเขาทำอะไรแล้วเขาผิดพลาดเขาล้มไปเรียนเทควันโดกระโดดแล้วก็หกล้มเรียนว่ายน้ำก็ว่ายแบบกล้าๆกลัวๆไม่ค่อยถึงฝั่งขี่จักรยานก็กลัวว่าจะล้มผมจะบอกลูกคำหนึ่งเสมอว่าก่อนจะเริ่มนะครับ ลูกท่องไว้กับตัวเอง ว่าหนูทำได้ไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้งไม่ว่าจะพลาดสักกี่หนพ่ออยู่ตรงนี้แต่หนูจงลุกขึ้นมาแล้วหนูทำได้หนูท่องคำนี้กับตัวเองลงไปว่า I can do it จนลูกผมเนี่ยเวลาเล่นด้วยกันนะครับเขาต้องกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางสูงๆแล้วเขากระโดดไม่ผ่าน เขาก็จะเดินกลับไปนั่งลงหลับตานั่งสมาธิแล้วเขาก็จะพูดว่า I can do it I can do it I can do it ครับจนมันดูน่ารักมากๆสำหรับเด็กแต่เรากำลังปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่นใจลงไปในจิตใจเขาแล้ววันหนึ่งที่เขาเติบเป็นผู้ใหญ่ สิ่งเหล่านี้ครับจะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นเพราะวันที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยครับความเข้มแข็งของจิตใจมันสูงขึ้นก็จริงแต่รายการนี้น่าจะทดลองกับผู้ใหญ่อายุ 20 กว่าๆจนถึงคุณลุง 60 ปลายๆ แค่คำชมหรือคำติ ยังสามารถทำร้ายหรือว่าให้กำลังใจ จากการทดลองแค่ไม่กี่ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วจากเดิมที่คุณเคยสอนลูก วันนี้คุณสอนลูกน้องของคุณอย่างไรครับทีมงานของคุณที่คุณเรียกว่าลูกน้องเนี่ยเขาทำอะไรดีๆคุณชมเขาหรือว่าคุณติเขา คุณชมแล้วคุณให้กำลังใจหรือคุณติจนแทบไม่เหลือเยื่อใยให้พัฒนา แล้วคนรอบตัวคนในสังคม คุณคิดดูนะครับว่าถ้าคุณอยากให้ใครดีขึ้นคุณชมเขาในสิ่งที่เขาทำได้ดีแล้วค่อยเสนอความคิดเห็นว่ามีสิ่งไหนอยากให้เขาทำได้ดีขึ้น มันจะดีกว่าเห็นอะไรปุ๊บก็กราดด่าอย่างเดียว ทุกคนทุกเรื่องทุกอาชีพทุกวัย มีข้อดีในสิ่งที่เขาทำครับ เราจงมองข้อดีแล้วชื่นชมสิ่งที่เขาทำดีเพื่อให้เมล็ดพันธุ์นั้นมันเติบโตขึ้นครับเพราะไม่ว่าคุณจะให้อาหารกับสิ่งไหนจะเป็นเรื่องดีๆหรือเรื่องแย่ๆคุณชมเรื่องที่ชมก็จะเบ่งบานเติบโต คุณติเรื่องที่ตำหนิก็จะเติบโตในทางที่แย่ขึ้นครับเคยได้ยินสำนวนไทยที่เขาบอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวกันไหมครับคำว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวหมายความว่าร่างกายครับคือผลสะท้อนจากจิตใจแล้วคำติหรือคำชมใดๆก็ตามนะครับที่มีคนพูดกับคุณเนี่ยมันไม่ได้กระทบกับร่างกายครับมันส่งผลกระทบไปที่จิตใจ เพราะฉะนั้นเวลามีใครมาว่าคุณมาติคุณเนี่ยมันจะทำร้ายจิตใจเมื่อจิตใจอ่อนแรงร่างกายก็จะอ่อนล้า ในขณะตรงกันข้ามนะครับถ้าใครก็ตามมาชมคุณ รดน้ำลงไปที่หัวใจครับและเมื่อจิตใจแข็งแรง ร่างกายมันก็จะแข็งแรง และร่างกายที่แข็งแรงพัฒนาการก็จะเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนวันนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนใช้เวลาว่างจาก work from home เนี่ยลองไปติดตามสารคดี 100 Humans นะครับแล้วดูตอนที่ผมเล่าให้ฟังอีกครั้งก็ได้นะครับตอนที่ชื่อว่า pain แปลว่าความเจ็บปวด vs นะครับ pleasure แปลว่าความปรารถนาความพึงพอใจ หวังว่าพอดแคสต์ในวันนี้นะครับจะให้ข้อคิดให้แรงบันดาลใจให้ทุกคนออกไป เพิ่มคำชมให้กับคนรอบตัวจะเป็นลูกหรือลูกน้องหรือพี่หรือน้องหรือพ่อหรือแม่ไม่จริงหรอกครับที่บอกว่าชมแล้วมันจะเหลิงต้องด่ามันเยอะๆต้องติมันเยอะๆขอให้ชมด้วยความจริงใจ ไม่ใช่การเยินยอแบบไร้สาเหตุแล้วถ้าคุณจะติใครสักคนหนึ่ง ขอให้ใช้คำพูดที่ระมัดระวัง อย่าเปรียบเปรยแบบที่มันแรงเกินไปคำว่าติ ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดให้เขาเจ็บ แค่พูดให้เขาเข้าใจว่าเขาควรจะพัฒนาสิ่งไหนเท่านั้นเองครับ ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก Minted Academy วันนี้สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรเรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ